สำหรับใครนะครับที่อยากลดน้ำหนักแต่ไม่อยากออกกำลังกาย ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่าโค้ชจะมีเทคนิคบอกให้ว่าทำยังไง มันทำได้จริงๆนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปฟังกันเลยดีกว่า
Let's go. Yeah. Let's get it. Cold in the cut, your cut stuck up, give it up. Wasn't enough, the cuffs left blood thin enough, I gotta go. Told you I gotta go. Running away from your drama, always put on a show. And I'm gonna leave now, I believe now everything that my friends say, giving me doubt.
โค้ชเชื่อว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าวิธีที่เราจะลดน้ำหนักได้เนี่ยก็คือเราต้องใช้พลังงานให้มากกว่าที่เรากินเข้ามาใช่ไหมครับแต่ปัญหาคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ลดน้ำหนักไม่ได้เพราะอะไรล่ะเพราะว่าคุณไม่รู้ไงว่า1วันคุณกินได้เท่าไหร่นะครับมัวแต่หาวิธีที่จะทำให้ลดน้ำหนักได้ไวที่สุดแต่คุณไม่หาก่อนว่าตัวคุณเองกินได้เท่าไหร่โค้ชก็งงมากๆเลยนะครับเพราะถ้าคุณรู้เนี่ยว่าคุณกินได้เท่าไหร่นะครับคุณแค่กินไม่เกินความต้องการนะครับหรือว่า TDEE BMR เนี่ยถ้าคุณรู้เนี่ยคุณกินไม่เกินนะครับน้ำหนักก็จะไม่ขึ้นเลยแต่คราวนี้บางคนก็อาจจะรู้ TDEE รู้ BMR แต่ก็ไม่รู้ว่าสมมติว่า 1,500 2,000 คุณรู้นะตัวเลขมาแต่คุณไม่รู้ว่าโปรตีนเท่าไหร่ล่ะมันคือโปรตีนเท่าไหร่ล่ะใน 1,500 หรือ 2,000 นั้นอ่ะแล้วมันคือแป้งเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่นะครับคุณไม่รู้ตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถลดน้ำหนักได้หรือเปลี่ยนแปลงรูปร่างไม่ได้สักทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากลดน้ำหนักโดยไม่ต้องออกกำลังกายคุณต้องรู้ก่อนว่าใน1วันเนี่ยคุณกินอะไรได้บ้างและกินได้เท่าไหร่นะครับโปรตีนไขมันนะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งเนี่ย ควรกินเท่าไหร่และกินประเภทไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นไขมันมีน้ำมันปาล์มกับน้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่าน้ำมันมะพร้าวคุณจะกินอะไรอะไรคือไขมันดี ตะกี้นะครับโค้ชบอกไปแล้วนะครับปาล์มนี่ไม่ใช่แน่นอนนะครับต้องน้ำมันมะกอกคาโนล่าหรือมะพร้าวนะครับเอามาใช้ได้ใช้แทนน้ำมันปาล์มไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นไขมันดีจะช่วยทำให้ไขมันในเลือดของคุณนะลดลงแล้วก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับตัวอย่างแรกคือไขมันอันที่สองก็คือโปรตีนเนื้อติดมันกับเนื้อไม่ติดมันนะครับหรือว่าเนื้อแดงคุณจะกินอะไรเพราะถ้าคุณกินเนื้อแดงเนี่ยคุณจะได้โปรตีนล้วนๆเลยไขมันน้อยมากๆแต่ถ้าคุณกินเนื้อติดมันเนี่ยคุณจะได้ไขมันจากเนื้อสัตว์นะครับตรงมันๆมาด้วยก็ทำให้มันมีพลังงานแฝงนะครับถ้าคุณไม่ได้หักไขมันตรงเนี้ยไปหักในโควต้าต่อวันของคุณนะครับว่าคุณกินไขมันได้เท่าไหร่แล้วคุณไม่ได้หักตรงเนี้ยมันก็จะเป็นไขมันแฝงเข้ามาทำให้น้ำหนักของคุณขึ้นหรือว่าไขมันของคุณมากขึ้นนั่นเองก็เลยทำให้คุณลดน้ำหนักไม่ได้นะครับแล้วก็ต่อมาคือคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งนะครับแป้งที่ดีมีอะไรบ้างอ่ะ ก็เช่น ขนมปังโฮลวีตนะครับข้าวกล้องนะครับหรือว่าผลไม้ก็ได้ผลไม้ก็มีแป้งนะครับถ้าเรากินผลไม้มากเกินไปก็ทำให้เรารับเกินก็ทำให้เราอ้วนได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าผลไม้ให้คาร์โบไฮเดรตหรือให้แป้งเท่าไหร่นะครับแล้วก็พวกเผือกพวกมันนะครับก็เป็นแป้งที่ดีแล้วก็พวกเดี๋ยวนี้ก็มีที่เป็นเส้นนะครับพาสต้าเป็นเส้นที่ทำจากถั่วก็มีนะครับทำจากถั่วเขียวทำจากถั่วแดงทำจากถั่วเหลืองแล้วก็ทำจากข้าวโอ๊ตก็มีนะครับเดี๋ยวนี้มันมีให้เราเลือกเยอะมากไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับเราก็ลองหาพวกนี้มาแทนได้หรือว่าเส้นที่ทำจากบุกก็ได้นะครับพวกนี้ก็จะแบบว่ามันจะไม่มีพลังงานแฝงเข้ามาทำให้เราเนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นแล้วก็ใช้ สินค้านะครับที่เขาทำมาให้เราเนี่ยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับหรือว่าคุณไม่ชอบเนื้อสัตว์คุณก็อาจจะกินเป็นเนื้อจำแลงก็ได้ครับเดี๋ยวนี้มันมีโปรตีนที่แบบทำจากพืชนะครับ 100% ไม่มีเนื้อสัตว์ผสมเลยนะครับแต่ว่าแต่งให้เหมือนแบบเนื้อสัตว์นะครับลองไปพิมพ์ว่า meat อวตารนะครับคุณก็จะเห็นเลยนะครับเดี๋ยวนี้มีหลายยี่ห้อในเซเว่นก็จะมี Meat Zero อันนี้ก็เป็นเนื้อที่มาจากพืชถ้าคุณเบื่อเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับคุณก็มากินพวกนี้แทนก็ได้มีโปรตีนเกือบเกือบเท่าเนื้อสัตว์เลยนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับตอนนี้เมื่อคุณรู้นะครับว่าควรกินโปรตีน คาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันเนี่ยเท่าไหร่นะครับต่อวันและควรกินประเภทไหนนะครับคุณรู้แล้วคุณก็จะไม่มีไขมันใหม่เข้ามาคราวเนี้ยระหว่างวันเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยคุณสามารถขยับให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าแค่กิจกรรมของคุณเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยอาชีพแบบว่าคนทำงานออฟฟิศนะครับอันนี้เห็นภาพสุดเลยครับนั่งอยู่กับที่อย่างเงี้ยกับอาชีพอีกคนนึงเนี่ยเป็น นักกีฬานะครับคุณว่าใครจะผอมกว่ากันก็ต้องคนที่เป็นนักกีฬาเพราะอะไรเพราะเขาขยับมากถ้าเราทำงานออฟฟิศแล้วเราอยากจะหุ่นดีเราต้องทำยังไงเราก็ขยับเยอะขึ้นนะครับจากขึ้นลิฟต์เราก็เดินขึ้นบันไดจากขับมอเตอร์ไซค์เราก็ปั่นจักรยานนะครับจากปั่นจักรยานเราก็เดินก็ได้นะครับ พยายามใน1วันเนี่ยขยับตัวให้เยอะๆก็จะทำให้เราใช้พลังงานมากขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายเราแค่เดินจากขับรถก็เดินเอาหรือว่าจากขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะครับพยายามขยับตัวให้มากขึ้นขึ้นลิฟต์ก็เปลี่ยนขึ้นบันไดก็จะทำให้เรามีพลังงานเผาผลาญได้มากขึ้นนะครับเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้คุณรู้แล้วนี่ว่าใน1วันคุณกินได้เท่าไหร่แล้วควรกินประเภทไหนพอคุณกินอาหารที่ดีมีประโยชน์และไม่เกินความต้องการแล้วเนี่ยจะไม่มีไขมันใหม่เข้ามานะครับพอระหว่างวันเนี่ยคุณเปลี่ยนจากการขึ้นลิฟต์ไปขึ้นบันไดคุณก็จะใช้พลังงานมากขึ้นโดยที่แบบไม่ได้ออกกำลังกายแต่ว่าขยับตัวมากขึ้นทำให้มีพลังงานส่วนต่างก็ทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้นะครับลดไขมันได้เช่นเดียวกันหรือใครนะครับที่มีสมาร์ทวอทช์นะครับเขาจะมีฟังก์ชันนะครับที่แบบว่าให้เดินวันละ 19,000 หรือว่าวันละ 5,900 เนี่ยแหละก็คือจะทำให้คุณขยับตัวมากขึ้นนะครับคุณก็ใช้อาจจะถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับก็ใช้มันช่วยก็ได้วันหนึ่งเดินให้ได้นะครับประมาณสัก 5,000 ถึง 19,000 คุณก็สามารถลดไขมันได้โดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายแล้วนะครับเป็นเพราะว่าการขยับตัวในแต่ละวันเนี่ยมันเยอะกว่าการออกกำลังกายอีกนะครับแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่รู้ความต้องการอาหารเนี่ยว่ากินได้เท่าไหร่ต่อวันและกินเกินตลอดนั่นเองก็เลยทำให้อ้วนนะครับแต่ถ้าเรารู้แล้วนี่ว่าควรกินเท่าไหร่และควรกินประเภทไหนนะครับคุณก็จะไม่มีไขมันใหม่เข้ามาพอคุณขยับตัวมากขึ้นอย่างเงี้ย 19,000 5,900 เนี่ยไขมันคุณก็หายเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อที่ข้อเสียของเรื่องนี้นะครับข้อเสียของการที่เราเนี่ยลดน้ำหนักโดยการไม่ออกกำลังกายอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกันนะครับข้อเสียของวิธีนี้ก็คือการที่คุณลดน้ำหนักโดยไม่ออกกำลังกายหรือว่าสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยไม่มีระบบเผาผลาญมากขึ้นนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ย1กิโลจะทำให้คุณเผาผลาญมากขึ้น100แคลนะครับถ้าคุณมีกล้ามเนื้อ10โลคุณก็จะเผาผลาญเพิ่มเข้ามาวันละ 1,000 แคล แล้วไขมัน1กิโลเนี่ยให้พลังงานประมาณ 7,700 ใช่ไหมครับถ้าคุณมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมา10กิโลคุณเผาผลาญเพิ่มวันละพันแค่7วันนะครับ 7-8 วันเนี่ยไขมันจะหายเองอัตโนมัติ1โลอันนี้เลยคือข้อดีของการที่เราออกกำลังกายแต่ถ้าคุณใช้วิธีการลดน้ำหนักโดยไม่ออกกำลังกายคุณจะไม่ได้ตรงนี้นะครับรูปร่างคุณก็จะแบบว่า โค้ชเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปเนี่ยก็มีคนที่ลดน้ำหนักได้นะครับ5โล10โลแต่ว่าเฮ้ยหน้าท้องไม่หายวะหรือว่าเฮ้ยหลังขาทำไมเซลลูไลท์มันไม่หายเลยน้ำหนักก็ลงเยอะแล้วเพราะว่าอย่าลืมนะครับร่างกายเรามันไม่ได้อายุน้อยตลอดไปนะครับมันเสื่อมตามกาลเวลาสังเกตคนอายุเยอะไหมทำไมอายุเยอะแล้วแบบเดินหลังค่อมหรือว่าคอไปข้างหน้าทำไมตัวเขาเล็กลงบางคนก็ตัวเล็กลงนะครับคนอายุเยอะเพราะว่ากล้ามเนื้อสลายไปตามเวลานะครับ ร่างกายเรามันไม่ได้สตาร์ทอยู่กับที่นะครับมันก็จะแบบอ่อนมันจะยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งเสื่อมนั่นเองก็ทำให้ตรงเนี้ยหลังขาที่มันเซลลูไลท์ไม่หายเพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้ใช้มันนะครับพอไม่ใช้ปุ๊บกล้ามเนื้อก็ฝ่อก็ทำให้ไขมันมากกว่ากล้ามเนื้อก็เลยเป็นเซลลูไลท์นั่นเองหน้าท้องเนี่ยทำไมมาถึงบวมไม่ยอมยุบเพราะว่าคุณไม่ได้ขยับนะครับคุณไม่ได้เล่นกล้ามท้องอ่ะคุณไม่ได้ขยับไม่ได้ใช้มันมันก็เสื่อมไปตามเวลานั่นเองสังเกตคนที่ผู้หญิงนะครับคนที่เป็นหลังคลอดเนี่ยจะยิ่งเห็นชัดหน้าท้องจะย้วยเห็นไหมครับเพราะว่าคุณไม่ได้ขยับกล้ามท้องอ่ะ9เดือน ยิ่งใครมีลูกหลายคนนะ 2-3 คนเนี่ยโอ้ยิ่งหนักเลยครับหน้าท้องจะแบบยิ่งย้วยหนักทำยังไงก็ไม่ยุบเพราะว่าคุณไม่ได้ขยับโอ้เป็นปีใช่ไหมครับเกินปีด้วย9บวก9ใช่ไหมครับมันก็เกือบ2ปีอย่างเงี้ยก็เลยทำให้กล้ามท้องหายไปก็เลยทำยังไงก็ไม่ยุบเพราะฉะนั้นวิธีแก้คือคุณก็ต้องขยับมันนะครับหรือว่าใช้มันนะครับออกกำลังกายกล้ามท้องหรือว่าหลังขาเนี่ยถ้ามันเซลลูไลท์มีตรงก้นมีเซลลูไลท์เนี่ยคุณก็ต้องหาท่าออกกำลังกายที่เน้นนะครับหลังขากับก้นหรือว่าหลังแขนห้อยๆเนี่ย ถ้ามัน ไม่ยอมหายเนี่ยทำยังไงลดน้ำหนักลงมาแล้วก็ไม่หายคุณก็ต้องออกกำลังกายนะครับเพื่อเสริมกล้ามเนื้อตรงนี้สำหรับใครที่แบบไม่อยากออกกำลังกายแบบเป็นกิจจลักษณะ คุณอาจจะขยับตัวมากขึ้นแล้วคุณก็ดูรูปร่างคุณนะครับในกระจกว่าอะไรที่คุณไม่พอใจหลังขามีเซลลูไลท์ใช่ไหมคุณก็หาท่ามาเล่นหลังขานะครับแล้วก้นมีเซลลูไลท์คุณก็หาท่าเล่นก้นนะครับหน้าท้องมันบวมไม่ยอมยุบคุณก็หาเล่นหน้าท้องให้ครบนะครับหน้าท้องมันมีกี่ส่วนท้องบนท้องข้างท้องล่างคุณเล่นให้ครบแค่นี้เองแล้วก็หลังแขนนะครับถ้า มันไม่ยุบเนี่ยคุณก็ต้องออกกำลังกายมันนะครับใช้งานมันนั่นเอง ซึ่งการที่คุณมีดัมเบลหรือขวดน้ำช่วยเสริมเนี่ยก็จะทำให้คุณกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ไวก็เลยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ย มาได้ไวขึ้นรูปร่างคุณก็จะกระชับไวขึ้นนั่นเองทำไมถึงต้องมีอุปกรณ์นะครับเพราะถ้าคุณใช้ตัวน้ำหนักตัวอย่างเดียวเนี่ยคุณขยับอย่างเงี้ยมันก็ทำให้กระชับได้นะแต่มันต้องใช้เวลานานนะครับกว่ามันจะแบบเริ่มกระชับอ่ะซึ่งมันอาจจะไม่ทันใจคุณคุณก็อาจจะใช้ขวดน้ำหรือว่าดัมเบลก็ได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคคือข้อเสียคืออันนี้แหละนะครับคือว่าร่างกายมันเสื่อมเนี่ยกล้ามเนื้อมันหายพอคุณไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ใช้มันเนี่ยมันก็จะแบบน้ำหนักลงจริงแต่ว่ารูปร่างไม่กระชับไม่สวยนั่นเองซึ่งบางคนถ้าคุณไม่พอใจคุณก็ต้องออกกำลังกายนะครับหนีไม่พ้นอยู่ดีแต่ถ้าคุณโฟกัสแค่ตัวเลขบนตาชั่งคุณใช้วิธีอย่างที่โค้ชบอกได้ครับรู้ว่าวันหนึ่งวันเนี่ยกินได้เท่าไหร่โปรตีนคาร์บไขมันกินประเภทไหนแล้วก็พยายามขยับตัวให้เยอะขึ้นในแต่ละวันคุณก็สามารถลดน้ำหนักได้แล้วแต่รูปร่างมันก็จะไม่เปลี่ยนตามน้ำหนักนะครับรูปร่างอาจจะแบบค่อยๆเล็กลงแต่มันก็จะมีบางจุดที่คุณไม่พอใจอ่ะเช่นหน้าท้องอย่างเงี้ยนะครับต่อให้คุณคุมอาหารให้ตายหน้าท้องมันก็ไม่ลดนะครับมันอาจจะลดเข้ามาแต่มันก็ยังมีย้วยๆอ่ะแน่นอนไม่หายนะครับวิธีแก้ก็คือต้อง เล่นกล้ามท้องหรือว่าขยับนะครับ มันก็มีท่าง่ายท่ายากนะครับ พิมพ์ไปเลยใน YouTube นะครับว่า easy ABS หรือว่าเล่นกล้ามท้องแบบยืนอันนี้ก็จะง่ายแบบนอน บางคนเล่นปวดหลังปวดคอ คุณก็พิมพ์ไปเลยว่า standing ABS workout มันก็จะขึ้นท่ายืนให้ก็เล่นง่าย คุณก็เล่นท่ายืนไปนะครับ แล้วพอเริ่มแข็งแรงอาจจะลองเล่นท่านอนดู หรือว่าถ้ายังท่านอนไม่ไหว คุณเล่นท่านั่ง ก็พิมพ์ไปเลยว่า sitting ABS workout มันก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีทุกอย่างนะครับใน YouTube ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับโค้ชมีเทคนิคมาให้แล้วนะครับ ข้อดีข้อเสียคืออะไร วิธีลดน้ำหนักโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายทำยังไงนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้โค้ชฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของโค้ชแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ